ต้นมะม่วงของฉัน My Mango Tree หนูเล็กมีอายุ5 ขวบ เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่และตายาย พ่อแม่ของหนูเล็กเป็นชาวสวนที่ปลูกต้นไม้ดอกไม้ หนูเล็กเองก็ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน หนูเล็กมีสวนของตนเองอยู่ในไร่ด้วย หนูเล็กปลูกดอกไม้ที่สวยงาม เอาไว้ในสวน หนูเล็กมีดอกไม้ในสวนของตัวเองเยอะแยะไปหมด แล้วหนูเล็กก็คิดว่าเธอน่าจะปลูกต้นไม้บ้าง หนูเล็กเลยไปหาพ่อแล้วขอเมล็ดมะม่วงจากพ่อ หนูเล็กกล่าวขอบคุณพ่อแล้วรีบวิ่งออกไปที่สวนของเธอ หนูเล็กค่อยๆวางเมล็ดมะม่วงลงในหลุมที่ขุดเตรียมเอาไว้บนดิน บนพื้นดิน หนูเล็กหมั่นรดน้ำให้เมล็ดมะม่วงทุกเช้าทุกเย็น เธอรู้ว่าเมล็ดมะม่วงจะต้องเติบโตขึ้นมาแน่ แล้วเธอก็คอยเฝ้าดูพวกมันทุกวัน เวลาผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์ แล้วนับตั้งแต่หนูเล็กนำเมล็ดมาปลูก เธอเห็นต้นกล้าต้นเล็กๆ3 ต้นงอกขึ้นมาจากพื้นดินแล้ว หนูเล็กมีความสุขจริงๆ แต่แล้วในวันถัดมา เธอกลับพบว่าต้นกล้า2 ต้นของเธอถูกหอยทากกินเสียแล้ว เธอรู้ว่าเกลือสามารถฆ่าหอยทากได้ ดังนั้น เธอเลยเอาเกลือมาโรยบนพื้นดินรอบๆต้นไม้ที่ยังเหลืออีกต้น แล้วหอยทากก็ไม่เคยกลับมารบกวนอีกเลย วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า ต้นไม้ที่รอดจากหอยทากมาได้ก็เติบโตขึ้นจนสูงเท่าหนูเล็ก แล้วจากนั้นก็สูงกว่าหนูเล็ก หนูเล็กภาคภูมิใจอย่างเหลือแสนทุกครั้งที่เธอมองต้นไม้ของตัวเอง เธอรักต้นไม้ต้นนี้มาก วันหนึ่ง เมื่อหนูเล็กอายุได้12 ปี หนูเล็กต้องลาจากตายายแล้วย้ายไปจังหวัดอื่นพร้อมพ่อแม่ เธอเดินไปยังสวนเพื่อที่จะมองดูต้นไม้ของเธอเป็นครั้งสุดท้าย แล้วหนูเล็กจะกลับมาหานะ หนูเล็กพูดกับต้นมะม่วง ซึ่งยืนนิ่งไม่ไหวติงขณะที่หนูเล็กรดน้ำให้มัน 6 ปีต่อมา หนูเล็กกลับมาที่บ้านพร้อมพ่อแม่เพื่อมาเยี่ยมตายาย หลังจากที่หนูเล็กได้พบตายายแล้ว เธอไปชมสวนของเธอ พร้อมกับพวกเขา